คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ เทคนิคและวิธีการตากกล้วยนะครับ ทำยังไงให้น่ากินให้อร่อยครับ เริ่มแรกก็คือเอากล้วยเราไปบ่มก่อนครับจนได้สีประมาณนี้หรือมากกว่านี้ก็ได้ครับ ยิ่งคล้ำยิ่งดำยิ่งดีครับ มันจะทำให้กล้วยเราหวาน กล้วยน้ำว้าที่ควรเอามาตากเนี่ยควรจะเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องครับเพราะว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่องเนี่ย จะมีความหวานมากกว่ากล้วยน้ำว้าพันธุ์อื่นครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ให้เลือกกล้วยชนิดนี้มาก่อน ต่อมาก็คือ ปลอกกล้วยครับอันนี้ผมไม่แนะนำวิธีการนี้นะครับ ปอกแล้วตากเลยเพราะว่าแมลงวันเนี่ยจะมากวนเยอะกว่าเราจะปอกเสร็จเนี่ย แมลงวันก็ตอมไปจนสกปรกแล้วครับ วิธีถัดมาเนี่ยเป็นวิธีที่ดีกว่าครับ ก็คือปอกกล้วยแล้วก็เอามาแช่น้ำเพื่อที่จะล้างครับ วิธีการนี้เนี่ย แมลงวันจะไม่ตอมเลยครับ แล้วมันก็จะทำให้กล้วยเราสะอาด เวลาทำเราก็ ปอกแล้วก็แช่น้ำไว้เลยครับ อันนี้ก็จะเห็นว่าหมาบ้านผมนี่จะชอบกินกล้วยมาก นอกจากคนชอบกินแล้วหมาก็ชอบครับ ปอกครับปอกจนหมดครับพอหมดแล้วเราก็มาล้างครับ เวลาล้างเนี่ยถ้าเราจะทำค่ายนะผมแนะนำว่า ให้เอาเส้นใยที่มันติดอยู่ที่เนื้อกล้วยเนี่ยออกให้หมดครับพอเวลาเราตากเสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้กล้วยเนี่ยสีสม่ำเสมอครับแต่ถ้าเกิดเราไม่เอาเส้นใยออกเลยเนี่ย เวลาแห้งแล้วเนี่ยเวลาตากจนแห้งอ่ะ สีของกล้วยมันจะไม่สม่ำเสมอกันไอ้ตรงที่เป็นเส้นมันจะคล้ำ มันทำให้กล้วยดูไม่น่ากินนะ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อขายก็ไม่ต้องสนใจครับอันนี้ก็เอามาผึ่งต่อครับ ผึ่งให้หมาด แล้วก็จะเอาไปตาก อันนี้ก็คือเอามาตากเลยครับ ก็มาเรียงกล้วย เวลาเราเรียงกล้วยเนี่ยพยายามไม่ให้กล้วยมันติดกันครับมันจะทำให้กล้วยแห้งเร็วขึ้น ถ้ากล้วยติดกันแล้วมันเสี่ยงต่อการเป็นเชื้อราครับ อันนี้ก็เป็นโดมสำหรับตากกล้วยที่ผมใช้นะ เป็นโดมที่เขาเรียกกันว่าเป็นโดมพาราโบลาครับ คิดค้นจากมหาลัยศิลปากรครับ โดยโดมเนี่ยข้อดีของมันก็คือ กัน แมลงกันฝุ่นกันนกได้ครับ และอีกอันนึงก็หลักการ ของโดมนี้นะ ใช้หลักการเรือนกระจกครับ พอเวลาแสงเนี่ยเข้ามาในโดมเนี่ยมันจะเกิดความร้อนอยู่ข้างใน แล้วความร้อนเนี่ยมันจะออกจากโดมได้น้อยมากมันทำให้โดมเราเนี่ยร้อนคืออากาศภายในโดมจะร้อนกว่าอากาศภายนอกเพราะว่าความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมัน ออกมาได้น้อย พอเวลาเรา ตากไปเรื่อยมันก็จะแห้งได้เร็วครับ คือถ้าแดดดีๆนะฮะ อุณหภูมิภายนอกประมาณ30ภายในอาจจะถึง ประมาณ60องศาได้เลยครับ ตรงส่วนของโดมเนี่ยมันก็จะมีช่องอากาศอยู่ด้านบนครับเพราะว่าอากาศร้อนด้านในโดมเนี่ย มันจะลอยสูงออกจากรูนี้ฮะและอากาศเย็นมันจะมาแทนที่ด้านล่างครับ มันทำให้อากาศเนี่ยมีการไหลเวียนอยู่ด้านใน มันทำให้อากาศข้างในไม่ชื้นแล้วก็ร้อนมันทำให้เรา ตากของได้แห้งมากได้เร็วมากขึ้นครับ อันนี้ก็เป็นการตากกล้วยวันแรกครับ จะเห็นว่ากล้วยเนี่ยยังสดยังเปียกอยู่ ทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นกล้วยที่ไม่ได้ล้างน้ำนะ อันนี้ก็เป็น กล้วยวันที่2ครับ วันที่2ก็จะเริ่มแห้งแล้ว นี่ก็จะเป็นวันที่3ครับจะเห็นว่ากล้วยทางด้านซ้ายเนี่ย จากกระด้งด้านซ้ายจะเป็นกล้วยที่ไม่ได้ล้าง ก็จะมีเป็นขาวๆครับดูไม่ค่อยเยิ้ม ส่วนอีก2ถาดด้านขวาเนี่ยด้านตรงกลางกับด้านขวาเนี่ยก็คือเป็นกล้วยที่ล้างน้ำมาแล้ว ก็จะดูเยิ้มๆน่ากินกว่าครับ อันนี้ก็ เข้าสู่วันที่4ครับกล้วยเราก็จะเริ่มแห้งแล้ว มีเทคนิคหนึ่งที่จะทำให้กล้วยเราเนี่ยดูฉ่ำมากขึ้นนะ ในวันที่4นะพอเวลาเราตากเสร็จนะครับ ในตอนเย็นก็คือเก็บกล้วยเราเนี่ยไปทับแล้วก็เก็บไว้ในถุงปิดให้สนิทครับ พอเวลาเราทับกล้วยนะมันจะทำให้น้ำเชื่อมเนี่ยออกมาที่ผิวเยอะ กล้วยเราก็จะดูฉ่ำ แล้วพอถึงเวลาตอนเช้าเนี่ย เราก็เอากล้วยของเราเนี่ยที่ทับมาครับมาตากต่อ อันนี้ก็ยังเป็นวันที่4อยู่นะก็จะเห็นว่ากล้วยเนี่ยมันก็จะมีความฉ่ำแต่ฉ่ำไม่มากถ้าอยากให้ฉ่ำกว่านี้ก็คือเอากล้วยไปทับ แล้วน้ำเชื่อมมันจะเยิ้มออกมา คือเอาไปทับ เก็บตอนเย็นเอาไปทับพอทับเสร็จเอาใส่ไปในถุงทิ้งไว้1คืนตอนเช้าเอามาตากใหม่ครับ เราก็จะได้กล้วยที่มีความฉ่ำ ก็คือน่ากินมากขึ้นแต่รสชาติอ่ะ จะทับหรือไม่ทับ รสชาติไม่ต่างกันเลยครับ อันนี้ก็เป็นกล้วยวันที่5ครับ คือในวันที่5เนี่ยก็จะเป็นกล้วยที่มัน ได้ที่แล้วครับ ถ้าเราตากกล้วยกลางแจ้งเนี่ยใช้เวลาประมาณ 8-10 วันนะด้วยกล้วยไซส์นี้ แต่ถ้าเกิดเราตากในโดมก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 วัน อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ5วันผมก็จะพอแล้ว อันนี้ก็คือกล้วยครับ ที่ได้เวลาแล้วได้เวลาเก็บก็คือ5วัน ก็จะเห็นว่ามันมีความฉ่ำ มีความน่ารับประทานอยู่ครับ ก็ ถ้าอยาก ทำกล้วยแบบนี้ครับก็เอาวิธีการนี้ไปใช้ได้ครับ ไม่ยากอะ ที่สำคัญคือสะอาดมากครับ